ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟสมุนไพรชั้นดี 36 ชนิดค่ะ ว่ากันว่านะคะ ถามหา 08 เรียกว่าการถามหามะเร็ง น่ากลัวอยู่ไม่น้อยนะคะ ตามมาฟังคลิปนี้จ้า ห้ามพลาดนะคะ ขอเริ่มจากการอธิบายความหมายของเลข0ก่อนนะคะ เลข0ค่ะ เป็นตัวแทนของดาวมฤตยู เป็นเทพแห่งความสูญเสียนะคะ ความผิดปกติ ความชำรุด หรือว่าการเสียหาย ผู้ที่ใช้เลขนี้นะคะ ใน 7 ตัวหลังของเบอร์โทรศัพท์ค่ะ จะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ รักอิสระ หัวดื้อดันทุรังค่ะ เจ้าอารมณ์ ขี้หงุดหงิดรำคาญ อารมณ์มี2ด้านนะคะ ซึ่งแปรปรวนง่าย ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับใคร จะเป็นคนมีเซนส์ดีนะคะ มีลางสังหรณ์แปลกๆ มักได้เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับค่ะ ด้านสุขภาพค่ะ เรียกว่าเลข0นะคะ เป็นไวรัส มีผลเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ เช่น กระตุ้นโรคมะเร็ง หรือว่าหากศูนย์ไปจับคู่กับเลขอื่นๆ ปัญหาของโรคแต่ละโรคก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ จึงกล่าวได้ว่าค่ะ เลข0คือเลขที่จะลดทอนพลังตัวเลขอื่นๆ ที่มาประกบคู่นั่นเองจ้า สรุปไปเลยค่ะว่าเลข0นะคะ เป็นเลขที่ไม่แนะนำให้มีใน 7 ตัวหลังของเบอร์โทรศัพท์ค่ะ และก็มาดูความหมายของเลข 8 กันบ้างนะคะ เลข 8 ค่ะ เป็นตัวแทนของดาวราหูนะคะ ซึ่งความหมายอีกนัยหนึ่งก็คือความโลภนั่นเองค่ะ ข้อดีของเลข 8 มีนะคะ นั่นก็คือทำให้ผู้ใช้ค่ะมีความมั่นใจในตัวเองสูง หนักแน่น กล้าเผชิญ กล้าคิดกล้าทำค่ะ มีความรวดเร็วว่องไว มีชั้นเชิงในตัวเองนะคะ ทันโลกแล้วก็ทันคนค่ะ เป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่ได้นะคะ มีความอยากลองสิ่งใหม่ สิ่งแปลกๆ แบบไม่กลัวความผิดพลาดใดๆ และที่น่าสนใจค่ะ จะมีความสามารถในบางด้านที่พิเศษกว่าบุคคลอื่นๆนั่นเองละค่ะ และมาดูข้อเสียกันบ้างนะคะ เนื่องจากผู้ใช้เลข 8 มีความไม่เกรงกลัวใดๆ และเลข 8 หมายถึงความโลภความลุ่มหลงมัวเมานะคะ จึงส่งผลให้ผู้ใช้เลขนี้เป็นคนจิตใจนักเลง ชอบมีอำนาจบาตรใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะ มีลูกน้องก็กล้าสั่ง ใจใหญ่ใจกว้าง เป็นนักรัก นักกิน นักเที่ยว นักอบายมุข นักพนัน เป็นคนเสเพลเป็นต้นค่ะ ผู้ใช้นะคะจะมีความบ้าบิ่น อวดดีมุทะลุค่ะ ชอบคำยกยอปอปั้นจากผู้อื่น ความลุ่มหลงในกิเลสตัณหานะคะ อาจจะทำให้เป็นขาลุยพี่ใหญ่นะคะ ขาดสติและไม่มีเหตุผลได้ง่ายๆจ้า หากเลข 8 ค่ะ จับคู่ถูกเลขถูกตัวก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าว่าวันนี้ค่ะ จับคู่เลขกับเลข 0 กลายเป็น 08 หรือว่า 80 ปัญหาเกิดขึ้นทันทีค่ะ พลังคู่เลขคู่นี้นะคะ จะส่งผลให้ผู้ใช้ขี้โมโหค่ะ ใจนักเลง กล้าเสี่ยงกล้าลุย ใจถึงไม่กลัวใครนะคะ ชอบวัดใจ กล้าโต้เถียง ตัวเลขคู่นี้ค่ะ แทนการเป็นนักเลงได้ นอกจากนี้นะคะ ยังส่งผลให้ผู้ใช้หลงตัวเอง หูเบา เชื่อคนง่าย มัวเมาลุ่มหลงค่ะ เช่น ลุ่มหลงเงิน ลุ่มหลงทองนะคะ ลุ่มหลงการติดเที่ยว ลุ่มหลงลาภยศ และเรื่องเพศเป็นต้นค่ะ การเป็นคนดื้อรั้นนะคะ ดันทุรัง สูง ชอบวัดใจ ชอบความเสี่ยง ทำอะไรก็ไม่ค่อยคิด อาจจะหลงไปกับสิ่งผิดๆได้ง่าย ยากจะถอนตัว อาจเสียคนนะคะ อย่างเช่น กินเหล้าบ่อย ติดการพนันก็อาจเป็นไปได้ Remark ให้นิดนึงนะคะ อย่างเช่นถ้าเบอร์โทรศัพท์นะคะที่ลงท้ายเลขด้วย 08 หรือว่า 80 เช่นเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะคะ หากคุณใช้เบอร์นี้นะคะทำธุรกิจนะคะ จะส่งผลให้ผู้ใช้ค่ะ บ้าบิ่น ชอบวัดใจ คิดการใหญ่แต่ไม่เคยรอบคอบนะคะ การเงินชักหน้าไม่ถึงหลังค่ะ ผลลัพธ์มีแต่เจ๊งกับเจ๊งค่ะ ทางด้านสุขภาพนะคะ คู่เลข 08 หรือว่า 80 ค่ะ ส่งผลชัดเจนค่ะ เช่น จะทำให้ผู้ใช้นะคะ มีโอกาสผิดปกติทางจิตใจ ผู้ใช้มีโอกาสเป็นโรคเนื้องอก เป็นโรคมะเร็ง เป็นโรคมะเร็งค่ะ และตับมักมีปัญหา มีโอกาสติดสิ่งเสพติดสุราเรื้อรังเป็นต้นค่ะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คู่เลข 08 หรือว่า 80 ค่ะ เป็นคู่เลขที่ไม่แนะนำให้ใช้จ้า ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ ความเชื่อไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ แต่ว่าให้เชื่อแบบมีสติค่ะ เรื่องของตัวเลขนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เรียนรู้ให้มากจากผู้รู้จริงเรื่องตัวเลข เพื่อนำความรู้ที่ได้นะคะ มาปรับมาเลือกเบอร์โทรศัพท์ให้เหมาะสมกับตัวเรา เหมาะสมกับบุญบารมีของเราค่ะ ขาดสิ่งไหนเติมสิ่งนั้น เพื่อส่งเสริมให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง และมีความสุขตามมานั่นเองละจ้า การจบคลิปในวันนี้นะคะ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะ ขอกำลังใจจากทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและก็สาระดีๆ จากทางช่องของเรา ขอบคุณที่ติดตาม และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ มีสมุนไพรถึง 36 ชนิดในซองเดียวค่ะ เช่น อะโวคาโด เชอร์รี่ มังคุด มะขามป้อมนะคะ เห็ดหลินจือ โสม งาดำ และส้มแขกเป็นต้นค่ะ กาแฟไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล และไม่มีครีมเทียมค่ะ มี อย. 100% ราคาเพียงถุงละ 200 บาทเท่านั้นจ้า สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อแค่พิมพ์คำว่าสีทองคอฟฟี่ หรือติดต่อสอบถามนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 098 416 6395 083 546 3562 กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟทางเลือกใหม่ ห่วงใยสุขภาพคุณค่ะ